สวัสดีครับ วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวนครชุม วันนี้นำเสนอเมนู หลามไก่ไข่ป่ามนะครับ วัตถุดิบหลักนะครับดูนะครับแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือเนื้อไก่นะครับ ที่หั่นเอาเฉพาะเนื้อดีๆนะครับลอกหนังออก แล้วก็เครื่องปรุงที่เป็นสมุนไพรท้องถิ่นนะครับ หรือว่าในครัวเรือนในสวนบ้านเรือนทุกๆท่านที่มีนะครับ ซึ่งในตัวนครชุมหรือบ้านเรือนทุกๆท่านเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบพวกนี้นะครับ สังเกตนะครับมีอะไรบ้างดูกันนะครับ เครื่องเทศเหมือนเครื่องเทศทั่วๆไปนะครับ แต่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบตะนาวนะครับ ใบตะนาวนะครับ มีความพิเศษของเป็นไม้เฉพาะถิ่น แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรแล้วก็เป็นพืชเฉพาะถิ่นด้วยนะครับ แล้วก็ผักกูดนะครับ ผักกูดก็คือเป็นผักที่เพิ่มนะครับ รสชาติแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ชุมชนนครชุมนะครับ เป็นแหล่ง เมืองหน้าด่านสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ รวมถึงเป็นสายแร่เกลือนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำแควน้อยที่เราเลี้ยงผู้คนทั้งพิษณุโลกนครไทย และก็ผู้คนทั่วประเทศนะครับ เราจึงนำเกลือพันปีนะครับ มาใส่ไม้ไผ่แล้วเผาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มีความหอมของไม้ไผ่เข้าไปนะครับ แต่ก็พริกป่นนะครับ ทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ในเครื่องปรุงที่ทุกคนหาได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำน้ำซุปนะครับ ที่เป็นความพิเศษก็คือเป็นน้ำซุปมันปูนะครับ ที่เป็นปูนาของที่นี่นะครับ เราก็นำเครื่องเทศทั้งหมดนะครับ ที่เราหั่นเตรียมเรียบร้อย ลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อปูนะครับจะทำให้ เพิ่มรสหวานนะครับ แล้วก็เติมนะครับ เกลือพันปีเข้าไปนะครับ พอประมาณนะครับ เห็นไหมครับ เกลือพันปีเข้าไป แล้วเราก็เพิ่มพริกป่นนะครับ พริกป่นเข้าไป เห็นไหมครับทำง่ายนะครับ ซึ่งเมนูเนี้ยทางนครชุมเนี่ย ถ้ามาเที่ยวร่องเขานครชุมเนี่ยจะเป็น signature ของชุมชนนะครับ ที่สามารถทานได้แล้วก็ทุกคนทำได้ทันทีนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ เล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นนะครับนำผักกูดนะครับ มาหั่นท่อนพอดีนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ หรือว่าท่านใดที่ชอบอทานผักมากนะครับ สามารถใส่เพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปเลย ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือใบตะนาวนะครับ ที่มีความพิเศษนะครับ มีความหอมพิเศษนะครับ อยากให้ทุกคน ได้มาลิ้มลองและมาทานกันครับรูดเลยครับ ใส่นะครับ พอประมาณ อันนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกให้เท่ากันนะครับ เครื่องปรุงสังเกตนะครับ ว่าเราใส่เฉพาะน้ำซุปมันปูแล้วก็ เกลือพันปีนะครับ ความหวานนะครับ จะได้จากตัวเนื้อไก่ตัวผัก แล้วก็จะเป็นของ อ่ามันปูเนาะแล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้น เราจะใส่เครื่องเทศที่มันเป็นของชุมชน แล้วก็ผักที่ของชุมชนเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราจะใส่กระบอกนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ ใส่กระบอกจนเต็มนะครับใส่จนเต็มปุ๊บเนี่ย เราค่อยเอาไปเผาไฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็นำมาเผาไฟนะครับจะเป็นก่อกองไฟหรือว่าใช้เตาถ่านก็ได้นะครับเพื่อให้เกิดความหอมแล้วก็สุกในกระบอกไม้ไผ่ครับที่มาของคำว่าหลามครับ ระหว่างรอไก่สุกในกระบอกนะครับเรามาเริ่มวิธีการทำไข่ป่ามนะครับไข่ป่ามก็คือ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับทำง่ายๆโดยไม่ใช้น้ำมัน นำไข่ไก่นะครับสองฟองนะครับตอกใส่ที่ภาชนะ เครื่องปรุงรสนะครับ อยู่ที่สีสันนะครับอยู่ที่เราชอบมะเขือเทศหรือว่าชอบผักชนิดไหนนะครับลงไปให้ผมทำให้ดูสวยงามก็คือใส่พริกเพื่อเพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับหรือท่านใดที่ไม่ชอบพริกไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่เกลือพันปีนะครับของอ่า บ่อสองสามพี่น้องนะครับเข้าไปเพียงเล็กน้อยนะครับแค่นี้ครับแล้วตีไข่นะครับ หลังจากนั้นเติม น้ำในกระทะเล็กน้อยนะครับแล้ววางใบตองลงไปครับ ใช้ใบตองนะครับแทนน้ำมันตัวนี้นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราเทไข่ที่ได้มานะครับ เทลงไปเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าไข่เป็นอย่างนี้ปุ๊บให้เราพับนะครับ พับเข้าไปปิดไว้ นะครับ แล้วรอสักครู่นึงนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ไข่ป่ามนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตัด ตัดชิ้นเนื้อนะครับ ใบตะนาว นะครับ ปิดเลย และนี่คือหลามไก่ไข่ปาล์ม เมนูต้นน้ำเมนูแห่งชุมชนการท่องเที่ยวของร่องเขานครชุม นำสุขภาพดีสู่ทุกๆท่านกับรสชาติที่หายไปถ้าเรามองไม่ไกลเกินไป จะอยู่แค่ใกล้ตัวเราครับ